<laughs> อ่ะสวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะ อ่ามากันเนาะในช่วงนี้ เปิดเสียงนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรอกันนิดนึงนะ อืม พร้อมแล้วนะคะ อ่ามา สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะ กลับมา ในบรรยากาศการลงทุนเช้าวันจันทร์วันนี้นะฮะ นักลงทุนหลายๆท่านเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลุ้นไป พันหกร้อย กันเนาะสัปดาห์นี้จะถึงหรือเปล่านะ แต่ถ้าดูบรรยากาศการลงทุน ต่างๆในตอนนี้เองนะคะ ทั้งโลกเองก็ตีฟื้นกันกลับมากันเรียบร้อยแล้วนะคะหลายๆประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาต่างๆและอีกอันหนึ่งนักลงทุนลองสังเกตดู การลงทุนทั้งโลกตอนนี้นะคะ นักลงทุนลืมนึกไปมั้งหลายๆท่านนะคะ การขึ้นมาของดัชนีหุ้นโลกในตอนนี้พี่ม่อนจะปูข้อมูลให้นักลงทุนฟังก่อนเนาะ อ่าเรื่องราวของกระแสข้อมูล ตอนพี่ม่อนก็พูดเสมอๆว่า อ่าอยู่ในวงการข่าวแล้วก็อยู่ในวงการข้อมูลนะคะ ถ้ามีโอกาสมีอะไรก็จะรวบรวมข้อมูลดังกล่าวนี้เอามาฝากให้กับนักลงทุนประจำสัปดาห์นั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้ ประเด็นที่จะพูดถึงก็คือเรื่องราวของ ข้อมูลข่าวทั้งโลกเองว่า โลกทั้งโลกใบนี้กำลังจะมีการโฟกัสกันในเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ เงินของโลกเองนะคะตอนนี้ จะเป็นอย่างไรเพราะมีอะไรประเด็นแบบไหนเดี๋ยวเราตามกันเนาะแล้วก็ประเทศไทยเรา ตอนนี้เองที่เอ่อเขาเรียกว่า ธีมหุ้นนะคะธีมหุ้นก็มีทั้งกัญชงกัญชามีทั้งในส่วนของทางด้านวัคซีนนะคะแต่มีธีมหุ้นอะไรนะ หุ้นกลุ่มนี้นะคะ ที่มันยังไม่ขึ้นแต่มีการแอบแล้วล่ะเดี๋ยวเราตามกันไปเนาะสำหรับข้อมูลตัวนี้เราลงทุนก็ลองเอาไปติดตามเพิ่มเติมต่อนะคะว่าข้อมูลตรงนี้เองนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้จริงไม่จริงเราก็ติดตามกันนะคะเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่พี่ม่อนพูดถึงนะคะ ธีมเศรษฐกิจโลกฟื้นอ่าแล้วก็ธีมวัคซีนธีมเปิดประเทศอะไรเงี้ยนะคะที่ที่ได้พูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็เห็นภาพเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นั่นเองนะคะว่า ภาพ การลงทุนตลาดหุ้นไทยนะคะ จะมีทิศทางอะไรกันเป็นแบบไหนนะคะเพราะ คำว่าข้อมูลมันมีมูลค่ามากเลยนะทุกคนตอนนี้เองนะคะระบบเขาเรียกว่า ออโต้ต่างๆเขาจะเก็บข้อมูลว่าโลกทั้งโลกใบนี้กำลังโฟกัสเรื่องอะไรหรือประเทศนี้กำลังทำอะไร acting อะไรอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะเก็บข้อมูลเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วก็เอาไป ใส่อะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะทางด้าน ดิจิทัลนั่นเองนะคะเพื่อที่จะเหมือน เอ ไอ ที่นักลงทุนก็ลองนึกตรึกตรองดูนะคะว่า เหมือนตัวเราอ่ะเราสนใจอะไรแล้วก็เราเข้าไปใน Facebook อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะส่งข้อมูลสิ่งที่เราสนใจเข้ามาหาเราได้เต็มตาเลยปังปังปังเป็นต้นนะคะ ก็เลยเล่าให้ฟังว่าข้อมูลที่พี่ม่อนมานำเสนอตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ ด้วย เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นว่าจะมีผลกับหุ้นอะไรแบบไหนอย่างไรนั่นเองนะคะค่ะเริ่มเลยนะคะสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามาก็ทักทายกันก่อนก็แล้วกันนะฮะอืม มีใครเข้ามาคุยกับพี่ม่อนบ้างนะคะพี่ม่อนเสียงเบาอ๋อเสียงเบาแล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ม่อนดูนะฮะ อ่ะเปิดเสียงแล้วนะคะได้ยินหรือเปล่าคะ อ่าได้ได้เดี๋ยวเข้าไปหานักลงทุนหน่อยหนึ่งนะ อืม ขยับขยับเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะนักลงทุน อ่า เหงื่อออกเลยนะคะ <laughs> ร้อนช่วงนี้ร้อนนะคะ อากาศร้อนก็ดีนะคะนักลงทุนสมัยก่อนร้อนแย่แล้วแต่ตอนนี้ร้อนเถอะอ่าเพื่อที่ไวรัสจะได้อ่าสลายไปนั่นเองนะคะก็ เรื่องราวของไวรัสชอบอากาศเย็น สวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยวขอดูนะ หลายๆท่านก็กำลังมานะ อืมอืม <laughs> เห็นละเห็นละอ่า เริ่มเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่กำลังเกิดขึ้นทางด้านตลาดหุ้น ตอนนี้เองนะกระแสเงินของโลกนะคะทุน ต้องเรียกได้ว่าสภาพคล่องล้นโลกกันมากๆเลยนะคะลองจับตาดูที่อเมริกาเบื้องต้นก่อนนะคะเจ้าโลกนั่นเองนะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังแจกเงิน กำลังแจกเงินนโยบายแจกเงินของเขาเหมือนประเทศไทยเลยนะคะแจกเงินให้กับตามสัดส่วนของผู้มีรายได้ของประเทศเขานั่นเองนะคะ ก็วงเงินก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์อันนี้ก็เกือบห้าหกหมื่นบาทเนาะที่เขาแจกกันสำหรับประเทศของเขาก็เป็นประเทศที่รวยนะคะบ้านเราก็ห้าหกพันบ้านเขาก็ห้าหกหมื่น เงินตรงนี้ก็ต้องดูนะคะว่า เอ่อเขาจะยิงไปทั่วมลรัฐ ในแต่ละเมืองของเขานั่นเองนะคะแล้วก็เงินเข้าสู่มือประชาชน ที่อเมริกาตอนนี้เองที่พี่ม่อนบอกว่ามันมีอะไรแปลกๆก็คือเรื่องราวของทางด้านตลาดหุ้นอเมริกาดาวโจนส์หรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ เขาก็จะแบ่งเป็นสามตลาดเหมือนกับประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยก็จะมี เซ็ตกับ เอ็ม เอ ไอ อ่าเท่านั้นเองเนาะตลาด ตลาดตัวใหญ่กับตลาดตัวเล็ก อเมริกาก็แบ่งเป็นสามตลาดตลาดแบบเบิ่มๆก็คือตลาดตัวใหญ่ก็คือดาวโจนส์แล้วก็ตลาดหุ้นใหญ่ๆเหมือน เซ็ต ห้าสิบ บ้านเราก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็หุ้นเฉพาะด้านหุ้น tech ก็คือ NASDAQ ตอนนี้ดัชนีในในสามตัวนี้นะคะโดยเฉพาะดาวโจนส์ที่เป็นหุ้นรวมรวมทั้งหมดเลยมาอยู่ด้วยกันดาวโจนส์สากกระเบือยันเรือรบนะคะ ดัชนีดาวโจนส์นี่พุ่งมายืนที่ สามหมื่น จุด นะฮะต้องถือได้ว่ายืนยืนนานนะคะหลายหลายเดือนแล้ว ก็ต้องดูว่าการเขย่าของดาวโจนส์ตอนนี้เองนะคะจะมีพลังอีกมหึมามโหระทึกเลยเพราะว่า เงินที่รัฐบาลเอาไปแจกเพื่อกินอยู่ใช้เนี่ยเป็นเงินสดเลยเข้าบัญชีของ เอ่อเขาเรียกว่าประชาชนของอเมริกานะคะบัญชีเงินสดนี้ประชาชนสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้ นะไม่เหมือนบ้านเราเราบ้านเราต้องเป๋าตุงเป๋าตังต้องเอาเป๋านี้ไปแลกกับร้านค้าอะไรเงี้ยต่างกัน เขาคาดว่าเงินที่จะอัดเข้ากระเป๋าเงินของอเมริกาเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งกระเด็นไปอยู่ที่การลงทุนนะฮะก็ลองดูว่าสินทรัพย์ที่ฮิตกันตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรือว่าอะไรต่างๆก็พุ่งละลิ่ว ก็ต้องดูว่าเงินที่จะเข้ามารอบนี้ จะเข้าไปในตลาดหุ้นแบบไหนแล้วจะมีการกระจายแบบไหนแล้วกองทุนใหญ่ๆของโลกเองเนี่ยจะมีอิทธิพลที่จะเวทเงินในการที่จะเข้าไปลงทุนแล้วบ้านเราเองจะมีรับประโยชน์กระเด็นเข้ามากันหรือเปล่านะคะเพราะว่า ก็มีความน่าสนใจนั่นเองนะคะ เนื่องจากประเทศไทยหรืออะไรต่างๆนี้ เขาเรียกว่าเป็นประเทศที่ ฟุบไปตอนที่โควิดอย่างรุนแรงก็อาจจะมีการ turnaround กลับมานั่นเองสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ทีนี้ในส่วนของอเมริกาอีกส่วนหนึ่งนะคะนักลงทุนเขาก็กำลังอัดเม็ดเงินอีกมหึมามโหระทึกในเรื่องราวของการลงทุนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะคะมูลค่าสูงถึงสองล้านล้าน ดอลลาร์นั่นเองค่ะก็เยอะ ก็ดูว่าเงินจะจะล้นโลกขนาดไหนส่วนประเทศไทยนี้นะคะส่วนหนึ่งที่เราต้องติดตามกันว่าการ turnaround ของหุ้นในประเทศไทยเนี้ยที่เราได้เห็นภาพกัน มาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงตอนนี้เนาะตลาดหุ้นตีขึ้นมาอย่างแรงนั่นเองนะคะ หุ้นตอนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หุ้นกลุ่มแบงก์ ที่ที่ตีตีกลับมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพลังงานนั่นเองนะคะเพราะว่ากลุ่มพลังงานในช่วงโควิดติดลบนะแล้วก็ตีกลับขึ้นมาก็เป็นการ turnaround กลับมานะคะแต่ว่าการ turnaround ในรอบนี้จะมีการขยับราคาขึ้นจากสภาพคล่องของโลกดันกันอีกหรือเปล่านะสำหรับประเทศไทย cycle ตรงนี้ก็ต้องติดตามกันดูว่า ตลาดหุ้นไทยเองนะคะหุ้นที่ยังได้ประโยชน์อยู่นั่นทุนใช่ไหมคะเหมือนกับว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่า มันก็ยังได้รับความสนใจจาก เงินของโลกอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือหุ้นในกลุ่ม แบงค์นะคะแล้วก็หุ้นในกลุ่มพลังงานเหมือนกับ ทางด้าน เจ พี Morgan เคยคุยบอกว่าถ้าเขาเป็นคนนอกประเทศไทยนะคะ เป็นนักลงทุนที่ไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องประเทศไทยเลยถ้าอยากเอาเงินมา ซึ่งหุ้นในประเทศไทยก็คือหุ้นที่เขาสนใจก็คือหุ้นกลุ่มปตท.นั่นเองนะคะก็ต้องติดตามดูว่า กลุ่มปตท.เองนะคะจะกลับมา turnaround ได้หรือเปล่านะคะจากความต้องการของราคาน้ำมันแล้วก็ราคาน้ำมันตลาดโลกจะมีการขยับขึ้นไปอีกหรือเปล่าก็ต้องดูว่าตรงนี้เองจะทำให้พลังของอินเด็กซ์ในประเทศไทยเองนะคะ จะมีการขยับขึ้นเหมือนกับตลาดตลาดต่างประเทศกัน หรือเปล่านะคะก็ต้องดูแต่เป็นข้อมูลที่พี่ม่อนเอามาฝากนะว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลแบบนี้เราเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่กำลัง turnaround ของประเทศไทยมันน่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มไหนเราก็ลองลองนึกดูจากข้อมูลนะคะ ส่วนประเทศไทยนี้เรื่องราวของการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวก็ต้องถือได้ว่า ยังมีความต้องการอยู่เยอะนั่นเองนะคะ ในช่วงล็อกดาวน์ที่พี่ม่อนพูดเสมอว่าล็อกดาวน์หนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ธรรมชาติของคนก็คือ กินอยู่ยารักษาโรคบ้านที่อยู่อาศัยเสร็จแล้วก็หนึ่งก็คือเรื่องราวของการท่องเที่ยวนะคะ ก็ยังเป็นส่วนส่วนหนึ่งของชีวิตคนอยู่ สำหรับประเทศไทยก็ยังเป็นเป้าหมายของคนทั้งโลกเองแต่ว่า โฉมหน้าของประเทศไทยมันจะเปลี่ยนไปก็คือเรื่องราวของนักท่องเที่ยวสมัยก่อนนะคะ เราเอาใครก็ได้เข้ามาเหอะ มาในประเทศเป็นร้อยสี่สิบ ห้าสิบล้านคนใช่ไหมคะ แต่เมื่อเกิดวิกฤตโควิดก็เป็นโอกาสของประเทศไทยที่ ถ้าหากปรับตัวได้ก็จะทำให้ศักยภาพของประเทศไทยในเรื่องราวของ เอ่อประเทศที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกแบบไหนอย่างไรหนึ่งธรรมชาติหรือใดๆก็ตามนะคะ คือ ท่องเที่ยวโบราณสถานอะไรต่างๆนี่ก็ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งสมัยก่อนก็ อาจจะฮิตๆกันไปแต่ว่าตอนนี้ก็คือธรรมชาติเท่านั้นเองแล้วก็ประเทศไทยเหมือน ได้รับ การฟื้นฟูและทำความสะอาดในช่วงโควิดที่ประเทศหยุดแล้วก็ทำให้ท้องทะเลไทยหรือใดๆของประเทศไทยสวยงามมากๆนะคะในตอนนี้ก็ เป็นที่ต้องตาต้องใจของเอ่อ นักท่องเที่ยวระดับโลกนะคะก็เลยทำให้หุ้นท่องเที่ยวในในช่วงนี้ก็ยังได้รับความสนใจอยู่นะนักลงทุนก็ลองติดตามดูว่าหุ้นอะไรที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศและก็ต่างประเทศที่พี่ม่อนพูดเสมอๆนะคะก็ยังเป็นโครงสร้างหลักแต่ว่ามันจะมีมูลค่าแบบไหนแค่นั้นเองที่จะเพิ่มมูลค่าหุ้นจนคนนึกไม่ถึงนะคะ แต่ว่าหุ้นบางตัวก็ มีการเพิ่มทุนบางตัวก็ขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจาก สิบหก บาทมา สามสิบ บาทตรงเนี้ย มันยังจะขึ้นแบบไหนอย่างไรนะก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าของตลาดแล้วก็โอกาสของตลาดเท่านั้นเองนะทุน เราก็ต้องคิดลึกแล้วก็การท่องเที่ยวในประเทศไทยในตอนนี้ก็คือเขาจะใช้วิธีการแบบว่า คัดคนหมายความว่าสมัยก่อนคนมีเงินหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็มาเที่ยวเมืองไทยได้แต่ตอนนี้นะคะหนึ่งก็จะต้องมีเงินที่จะมาจ่ายค่าการกักตัวสองก็จะต้องมีเงินในการจ่าย ค่าโรงแรมอะไรต่างๆ หรือค่าการดูแลต่างๆนะก็ขั้นต่ำก็ หนึ่งแสน บาท ก็ต้องรอดูนะคะว่าประเทศไทยเองมูลค่าของการท่องเที่ยวจากเดิมนะคะ สี่สิบห้าสิบ ล้านคน อาจจะ สามสี่ แสน แต่ตอนนี้มูลค่าคนมาท่องเที่ยวในประเทศไทยแค่ หนึ่ง ล้านถึง สอง ล้านคน แต่มูลค่ามันเท่าเดิมนะตัวนี้จะทำให้โอกาสของประเทศไทยเราเองนะคะยังเป็นโอกาสที่ดีได้หรือเปล่านะคะเราก็ค่อยๆดูนะคะสำหรับหุ้นท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ไม่ว่าสายการบิน ไม่ว่าจะเป็น เอ โอ ที ไม่ว่าจะเป็นหุ้นโรงแรมหรือว่าหุ้นที่ที่พรีเมียมอะ <laughs> ไม่รู้ว่าที่เป็น Luxury อะไรอย่างเงี้ยนะคุณลองลองดูนะคะว่าว่ายังมีเป็นอย่างไรสำหรับในเรื่องราวของโอกาสของประเทศไทยในการเปิดประเทศในรอบนี้นะคะเราก็ต้องติดตามกันดูนะแต่ว่าราคามันก็ลอยมาเยอะแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบนักลงทุนก็หวั่นใจว่าเฮ้ยมันจะไปได้อีกหรือเปล่าแต่ให้นั่งดูให้นั่งดูดูว่าศึกษาดูแล้วแต่นักลงทุนที่มีความรู้และความเข้าใจในเรื่องราวของบรรยากาศที่พี่มาเล่าให้ฟังนะฮะแล้วก็มีเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนักลงทุนรู้ไหมว่าประเทศไทยตอนนี้หลังจากที่ข่าวมันออกมาเยอะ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 ที่เกี่ยวข้องกับการสเปนเงินของคนนะคะว่ารัฐบาลประชานิยมเอาเงินมาให้กับทางด้านประชาชนเอาไปใช้นะเอาไปใช้นะแต่มีเรื่องหนึ่งนะคะที่เขาทำกันอยู่นั่นก็คือเรื่องราวของการลงทุนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนักลงทุนเชื่อไหมเงินอัดเข้าไปเยอะมากเลยนะคะในเรื่องโครงสร้างที่เคยมีปัญหาจำได้ไหมรัฐบาลเมื่อรอบที่แล้วก็เกี่ยวข้องกับ อี อี ซี ที่ว่ามันยังสมัยท่านรองนายกสมคิดใช่ไหมคะที่บุกเบิกมาแล้วก็ตอนนี้มีการทำอยู่นะไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงสนามบินอุตภเปาแล้วก็เม็ดเงินมหึมาที่ลงทุนในภาคพื้นเศรษฐกิจตะวันออกในตอนนี้เองนะคะมีการทำกันเงียบๆกันเกิดขึ้นนะคะก็ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับหุ้นอะไรแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะคะนักลงทุนก็ต้องไปศึกษาดูว่าหุ้นพวกนี้คืออะไรที่จะได้ประโยชน์ในเรื่องราวของการลงทุนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานแบบไหนกันนะคะอาจจะเป็นพวกกลุ่มรับเหมาหรือวัสดุก่อสร้างหรืออะไรต่างเนี้ยแต่ว่าหุ้นในกลุ่มนี้ก็ยังอยู่ในระดับราคาแบบไหนด้วยนักลงทุนก็จับจังหวะทางด้านเทคนิคดูนะคะเขาเรียก buy on dip อ่ะซื้อจากข้างล่างหรือเปล่าต้องทนกับมันแบบไหนอย่างไรนะคะตรงจุดนี้เองเพราะว่าโลกหลังจากสเปนเงินเสร็จแล้วมันก็จะมีเรื่องราวของการลงทุนแล้วก็คนที่จะได้ประโยชน์เบื้องต้นก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนั่นเองนะคะนักลงทุนลองจับทางดูส่วนหุ้นอีกธีมหนึ่งนะคะ พี่ม่อนพูดถึงการลงทุนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไปแล้วเนาะเรื่อง อี ซี ข้อมูลมันก็พูดถึงนะคะว่า คนที่ขนเงินมาลงทุนในกลุ่มนี้เยอะที่สุดเลยที่กำลังเข้ามาเข้ามาก็คือเป็นนักธุรกิจจากจีนจากฮ่องกงเป็นต้นน่ะแล้วก็ประเทศไทยเราเองนี่ผู้ที่ลงทุน มากที่สุดก็คือจีนกับญี่ปุ่น ส่วน ต่างชาติยุโรปอะไรนี้ก็อีกแบบนึง <coughs> ขอโทษนะคะ ค่ะก็ต้องดูนะคะว่าเขาลงทุนแบบไหนแล้วประเทศไทยเราจะเป็นแหล่งซัพพลายเออร์รูปแบบอะไรนะคะเพราะจีนเขาก็ต้องหาแหล่งที่ผลิตเผื่อ เกิดอุบัติเหตุเหมือนรอบที่ผ่านมาที่เขาหาของเข้าบ้านเข้าประเทศเขาไม่ได้อะไรเป็นต้นนะคะก็หาแหล่งมาอันนั้นก็เล่าสู่กันฟังกับนักลงทุนว่า หุ้นอะไรในประเทศไทยที่ยังอยู่ข้างล่างอยู่แล้วโอกาสของธุรกิจของเขาคือหนึ่ง มีการลงทุนแบบนี้แล้วรายได้เป็นอย่างนี้มูลค่าเท่านี้ นะคะลองลองกลับไปดูไซเคิลของหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวกันดูนะคะสำหรับนักลงทุนที่ได้ติดตามรายการพี่ม่อนน่ะที่ทางข้อมูล ความรู้พื้นฐานแล้วก็ความรู้ทางด้านเทคนิคก็ยังเป็นจุดสำคัญอยู่นะคะ ก็พูดมา เยอะแล้วนะคะก็มี เรื่องราวที่พูดไปข้อมูล ตอนแรกเลยก็คือเรื่องราวของสภาพคล่องเงินของโลกนั่นเองนะคะ ว่ากำลังทะลักล้นทะลักเข้ามาสู่สินทรัพย์เสี่ยงกันเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วยังมีอีก ขนาดไหนนะคะแล้วก็อันที่สองโอกาสของประเทศไทยนะคะก็คือเรื่องราวของหุ้นที่อั้นนะถูกล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือการเปิดประเทศนะก็ยังได้รับความสนใจกันอยู่นะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือ ฝากนักลงทุนเรื่องราวของหุ้นการลงทุนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานในประเทศนั่นเองนะคะ ว่ายังมีการลงทุนแบบนี้มีการขยายธุรกิจแบบนี้เพื่อต่อยอดซึ่งสอดคล้องกับเรื่องราวของโลกด้วยนะนักลงทุนหลังจากที่เขาเอาเงินมาใส่กระเป๋าแล้วประชาชนทั้งโลกแล้วก็มีอันหนึ่งที่รัฐบาลทุกประเทศต่อจากนี้ไปที่เขาจะใช้กันอยู่ก็คือเรื่องราวของการลงทุนสาธารณูปโภคปรับโครงสร้างธุรกิจเขามากมายเลยนะคะว่า โครงสร้างขนส่งโครงสร้าง เขาเรียกรักษาตัว สุขภาพ ที่เขามีการปรับตัวอย่างมหึมาทั้งโลกใบนี้นะคะการเดินทางของโลกไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียเขาก็จะปรับกันมหึมาและบ้านเราประเทศไทยเองก็ยังเป็น เป้าหมาย จุดที่คนทั้งโลกเองอยากที่จะเข้ามานะแล้วก็หุ้นที่จะได้ประโยชน์ ในประเทศไทยต่อจากนี้ไปก็ยังเป็นหุ้น ในกลุ่มไหนนะคือกลุ่มการท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่มการลงทุนสาธารณูปโภคส่วนกลุ่มแบงก์กลุ่มไฟแนนซ์อะไรที่เขาลากกันลากกระชากลากถูกันมารอบหนึ่งแล้วนะเขาก็โอเค ก็อาจจะ ขึ้นมาอยู่ในระดับที่ตรงนี้แต่ว่าเขาจะไปต่อหรือเปล่านั่นก็ เขาเรียกว่าอัพไซด์ของเขามันจะได้ขนาดไหนนะคะ เราก็ต้องติดตามในสิ่งที่ต้องระวังอีกหนึ่งที่รัฐบาลจะมาดูแลก็คือเรื่องของหุ้นกลุ่มการเงินที่ผ่านมานะฮะที่มีแรงขึ้นอย่างรุนแรงนะคะเพราะว่ามีส่วนต่าง ของการทำธุรกิจเยอะต่อจากนี้รัฐบาลจะเข้ามาคุมเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชนโดยส่วนใหญ่แต่ต้องมาดูว่าสิ่งที่เขาจะคุมเกี่ยวข้องกับการคิดอัตราดอกเบี้ย เป็นอย่างไรจากราคาเดิมนะคะเจ็ดสิบอาจจะเหลือห้านะ ก็ต้องมีกลุ่มที่จะเจอแรงกระแทกต่อจากนี้ไปหลังจากขึ้นมารุนแรงแล้วว่าคือกลุ่มการเงินนั่นเองนะคะ อ่ะก็ติดตามกันไปนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องราวของ ทางด้านการเมืองที่ทุกคนกลัวสำหรับประเทศไทยนะคะก็อยากฝากนักลงทุนในมุมมองของเรื่องราวของการเมืองนะคะว่า ถ้าหากเราเป็นคนที่ เอาเงินไปลงทุนแล้วเราจะต้องติดตามการเมืองแบบไหนหนึ่งเราไปอิน ทำความเข้าใจ เชื่อในแบบไหนอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งนะคะก็ ในส่วนของนักลงทุนไทยก็คือ น่าจะมีการเรียนรู้เรื่องราวของการเมือง มาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะคะว่าสุดท้ายแล้วการเมืองนะคะก็จบด้วยผลประโยชน์และก็อำนาจเท่านั้นเองนะคะแล้วประชาชนก็เป็นผู้ปกครองใต้ปกครองใช่ไหมคะผู้ปกครองและใต้ปกครองประชาชนที่อยู่ใต้ปกครองนี้จะมีศักยภาพอะไรแล้วก็สร้างผลงาน สร้างธุรกิจสร้างอะไรแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ย ก็เป็นจุดหนึ่งที่ประชาชน จะต้องคิดแล้วก็ จะต้องดูแลชีวิตตัวเองนะคะเพราะการเมืองเมื่อจบแล้วอำนาจฝั่งไหนก็ฝั่งนั้น ส่วนประชาชนก็ยังต้องกินต้องใช้ต้องทำมาหากินกันเป็นปกติอยู่นะคะเราก็ฟังเอาไว้แล้วก็ดูแล้วก็ติดตามไป แล้วก็รอตัดสินอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนเลือกตั้งที่พี่ม่อนพูดเสมอๆเนาะเพราะว่าเมื่อมันผ่านมาแล้วเลือกเขามาแล้วสี่ปีก็ต้องให้โอกาสในการที่เขาจะ สร้าง ประโยชน์ให้กับประเทศสี่ปีนี้ถ้าทำไม่ถูกใจเราเราก็ไปเลือกตั้งใหม่ ก็ ภาพวนเวียนของประเทศไทยที่มีการวนเวียน มาตลอดระยะเวลาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าที่มีการประท้วงมีการปฏิวัติมีอะไรก็ก็เป็นการวนเวียน สร้าง เหตุการณ์ซ้ำซากซ้ำซากมาโดยตลอดนะคะ เราก็ รอก็แล้วกันสำหรับนักลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเนาะเราก็ไปรอผลการเลือกตั้งถ้าเลือกตั้งแล้ว สมมติถ้าคนที่เราชอบเราเลือกแพ้เราก็ต้องยอมรับ แต่เราก็ต้องทำมาหากินชีวิตเราดำเนินชีวิตต่อไปนั่นเองนะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมนะคะการเมืองก็เรื่องราวของผลประโยชน์แค่นั้นเองใครถูกใครผิด มันอยู่วันเดียววันเลือกตั้ง แค่นั้นเองที่เราจะเลือกว่า ไอ้คนที่เราไม่ชอบมันผิดเราก็เลือกไอ้คนที่เราคิดว่าเราคิดว่ามันถูกแค่นั้นเองนะนักลงทุนก็ฝากนักลงทุนกับข้อมูลตรงนี้ไว้เนาะสำหรับเรื่องราวของข้อมูลที่เกิดขึ้นในประจำพี่ม่อน Monday สัปดาห์นี้ ก็พูดถึงเรื่องราวของสภาพคล่องเงินของโลกก็ยังมีสภาพคล่องอีกมหึมามโหระทึกรออยู่นะฮะแล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องราวของประเทศไทยเองที่จะมีการเปิดประเทศ แล้วก็ยังเป็น หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการ ท่องเที่ยวหรือการรักษาพยาบาลอะไรต่างๆที่ยังอั้นกันอยู่นะฮะตรงนี้จะ turnaround แบบไหนถึงแม้ว่าราคามันจะขึ้นมาแล้วมันยังจะขึ้นไปอีกเพราะอะไร แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องราวของการลงทุนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานต้องจับตาดูว่าต่อจากนี้ไปกระแสที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของการสร้างงานสร้างอะไรต่างๆนะคะจะต้องเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปหลังจากที่จ่ายเงิน ดูแลปากท้องประชาชนไปแล้วช่วงวิกฤตแต่ต่อจากนี้ไปก็คือประเทศเอง เอ โอ ที อะไรต่างๆนี่เขาก็ทำไอ้นี่อยู่นะคะก่อสร้างกันอยู่นะทุน ก่อสร้างช่วงเฟสที่ผ่านมาถูกล็อกดาวน์อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า แรงงานของเขาสามารถที่จะ สร้างได้เสร็จทันหรือเปล่าในช่วงล็อกดาวน์แล้วก็รองรับในโอกาสที่จะเปิดประเทศได้ไหมนะคะ ส่วนธีมกัญชงกัญชานั้นเป็นธีมที่โอเคมันก็คงอยู่ต่อไปแต่ จำได้ไหม <laughs> หุ้นที่ฮิตฮิตเป็นแฟชั่นอ่ะช่วงหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนเนาะเฮ้พลังงานทดแทนก็เฮ้ไป กัญชงกัญชามาก็เฮ้ไปแต่นักทุนก็ต้องดูราคาหุ้นของเขาด้วยนะคะว่าราคาหุ้นที่เขาเล่นกันเนี่ยมันมีการ ขยับกันเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วนะคะถึงแม้ว่า มันยังเป็นธีมที่ขนาดอย.ยังบอกเลยยังไม่ได้อนุญาตให้ใครเลยนะนักทุนก็แต่ก็เป็นกระแสกันเกิดขึ้นนักทุนก็ต้องดูว่าความเสี่ยงกับกระแสตรงนี้นะคะในการเล่นหุ้นของเขานะ หุ้นแฟชั่นหุ้นได้รับความนิยมหุ้นฮิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะนักทุนก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะว่ามีการ เอาเงินอะแต่ว่าเงินก็อัดอยู่แล้วนะคะเงินมันสภาพคล่องมันเยอะก็อัดอัดไล่ซื้อหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าธุรกิจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงไม่มีใครรู้เป็นแผนไอ้เจ้านั่นก็แผนไอ้เจ้านี่ก็แผนแผนไปหมดจนกระทั่ง core business ที่เขาทำจริงๆมันคืออะไรนักลงทุนต้องกลับไปดูอีกนิดหนึ่งนะคะบางทีก็สร้างกระแสกันเกิดขึ้นนะคะเจ้าของหุ้นยังงงๆอยู่เลยว่าเอ้ยมีเรื่องนี้ด้วยนะอ่ะก็ฝากนักลงทุนไว้ในเรื่องราวของพี่ม่อน Monday ประจำสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าการลงทุนก็ อย่าประมาทนะคะนักลงทุนแต่ถามว่าอย่าเสียโอกาสด้วยนะคะเราจะอยู่ตรงกลางกันเป็นแบบไหนขึ้นอยู่ความรู้แล้วก็ความเชื่อหรือความต้องการของนักลงทุนบางคนก็ เชื่อว่าฉันจะซื้อหุ้นเพื่อรออีกหกเดือนแต่บางคนฉันจะซื้อหุ้นวันนี้เพื่อขายวันนี้อ่ะแล้วแต่นักลงทุนแล้วแต่นะคะ ก็ นี่คือเสน่ห์ของของตลาดหุ้นนะคะ ที่ความต้องการมันหลากหลายนั่นเองแต่คนที่สำเร็จคือความต้องการอะไรนี่เป็นจุดสำคัญที่เรา ก็ต้องค้นหาไปด้วยกันนะคะแล้วด้วยความรู้เรื่องราวของพื้นฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่ ส่วนนักลงทุน วี ไอ พี พี่ม่อนนะคะอย่าลืมนะคะพี่ม่อนเปิดประเทศก่อนชาวบ้านเขาเลยนะคะก็พา วี ไอ พี ออนสัญจรกันในช่วงต้นเดือนเมษาพอดีนะประเทศไทยก็เปิดประเทศในช่วงเดือนเมษาพอดีนะอ่ะก็สอดคล้องอ่ะไม่ได้มี insider อะไรนะคะแต่เราก็จับทางจากข้อมูลที่ เราได้ติดตามแบบนี้แหละค่ะนักลงทุนว่าอ๋อโลกมันกำลังขยับแบบนี้แล้วประเทศไทยมันต้องขยับแบบไหนกันบ้างนะฮะอ่ะ วี ไอ พี พี่ม่อนก็เลยเปิดประเทศไปพร้อมๆกับรัฐบาลไทยเราจะมีสัญจรนะไปทาง นิคมอมตะนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ อี ซี ด้วยนะฮะไปหาความรู้กันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไปฟังว่า เรื่องราวของตลาดในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรดู quarter สองนั่นเองนะคะสำหรับชาว วี ไอ พี เราเตรียมความพร้อมกันเนาะแต่สำคัญที่สุดก็คือไปไหนอย่างไรทุกคนก็อย่าลืมนะคะ นี่นี่นี่ติดตัวไปด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องไปฉีดยาฉีดวัคซีนให้มันเจ็บปวดนะคะก็ ป้องกันตัวไว้ก่อน การดีกว่าแก้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าไปแก้ไขที่หลังจ่ายเยอะนะ ฉีดวัคซีนยังหนึ่งจ่าย จ่ายค่าอะไรนะค่าฉีดวัคซีนสองเสียวสยองด้วยนะ <laughs> ว่าวัคซีนที่ใช้เนี่ย จะ มีคุณภาพหรือเปล่าแต่ที่ทางที่ดีที่สุดก็คือป้องกันตัวไว้ก่อนไม่ว่าจะไปที่ไหนตามตลาดหรือที่ไหนต่างๆก็ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะคะป้องกันตัวเองไว้นะคะสักปีสองปีพี่ม่อนเชื่อว่าหลังจากนั้นวัคซีนที่ดีต่างๆก็น่าจะฉีดได้ทั่วไปทั่วโลกหรือสิ่งสำคัญที่สุดถ้ามียา กินแล้วฆ่าเชื้อเหมือนหวัดในอดีตได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะก็ดูวิวัฒนาการในการที่ ดูแลวิกฤตในเรื่องราวของโรคระบาดของโลกใบนี้จะมีวิวัฒนาการอะไรวัคซีนแล้วมียา รักษาได้หรือเปล่านะรักษาแล้วกินแล้วหายเหมือนหวัดนะฮะนั่นเองนะฮะ อ่ะสำหรับนี้ก็ขอบคุณสำหรับนักลงทุนที่ได้ติดตามพี่ม่อนมาโดยตลอดแล้วเราเจอกันในช่วง หุ้นทิมตากันต่อไปแล้ววันนี้เจอกันยาวเลยนะนักลงทุนช่วงหุ้นทิมตาจับจังหวะลงทุนแล้วก็ช่วงเอาใจไปเลยนะสำคัญทุกช่วงเลยนะคะถ้าไม่ได้ไปไหนก็ติดตามหรือว่า ติดตามฟังรายการย้อนหลังก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้พี่ม่อนลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะนักลงทุนต้องมีความรู้รู้แล้ว แบบไหน เราก็เรียนรู้กันไปความรู้นะคะมันไม่เคยมีวันจบ พี่ม่อนเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะค่ะสำหรับวันนี้ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ